สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไพ่ประจำวันของคุณก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่หมายเลขสิบ กับ keyword Unfinished Symphony ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงเรื่องที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หรือว่าบทเรียนที่ยังไม่จบค่ะ เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานหนักมาก หรือกำลังพยายามแก้ไขฝึกฝนตัวเอง เพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิตค่ะ จนตอนนี้เนี่ย คุณเริ่มหันกลับมาพิจารณาว่าสิ่งที่คุณพยายามทำมาทั้งหมดเนี่ย สอนอะไรคุณบ้าง และตัวคุณเองอะต้องการเห็นตัวเองเป็นแบบไหน หรือทำอาชีพอะไรในอนาคตค่ะ ในวันนี้นะคะไพ่จึงแนะนำว่าเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสังเกตอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเมตตาที่มีต่อตัวเองว่า เราอยู่จุดไหนในขั้นตอนก่อนที่จะถึงเป้าหมายแล้ว และสังเกตนะคะว่ามีอะไรที่เรายังไม่กล้าทำหรือว่ายังไม่อยากทำแต่สำคัญและจำเป็นต่อเป้าหมายของตัวเองค่ะ ในช่วงเย็นนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับมาทบทวนกับตัวเองสั้นๆได้อีกครั้งค่ะว่า มีอะไรที่เราทำสำเร็จไปแล้วบ้างในวันนี้ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆการเดินทางของเพื่อนๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท luminaryrealm หรือว่าคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ